เอาครับคราวนี้มาดูนะครับ the biteZ นะครับ the biteZ ของ KFC นะครับ the biteZ นะครับดูนะครับว่าเป็นลักษณะอะไรโอ้ต้องเขย่าก่อนนะครับ
ไม่เอาเบื่อ
บีบ พอบีบปุ๊บมันจะออกมานะครับใช่แล้ว เนี่ยนะครับ
ว่าแล้ว
บีบ KFC biteZ เปิดตัวนี้ก่อนนะครับ
ลองเดี๋ยวนี้
โอ้โห
เราก็ตัดเป็นอย่างไร
อือหือลองดูนะครับ โอ้โห
จ่ายไม่ชิม อันนี้ซอสพริกอันนี้ซอสมะเขือ